ค่ะ MX Protein นะคะต้องบอกว่าเหมาะกับใครบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ MX Protein เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นโปรตีนสกัดจากพืชนะคะ แล้วก็ยังอุดมด้วยถั่วนานาชนิดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ คนที่รักสุขภาพหรืออยากจะดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยมีโรคประจำตัว หรือคนที่แข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าอยากดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนี่เป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยต้องการโปรตีนเป็นหลักอยู่แล้วโดยเฉพาะหน่วยย่อยเล็กๆของโปรตีนก็คือกรดอะมิโนค่ะนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และที่สำคัญเลยนะคะ โปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยนะคะเมื่อเราได้รับประทานเข้าไปนะจากอาหารแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้นะคะเพิ่มภูมิต้านทานของเรานะคะแล้วโปรตีนก็ยังช่วยให้อิ่มนานด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดี ดังนั้นค่ะคนที่ขาดโปรตีนก็มักจะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ดังนั้นกลุ่มแรกเหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพค่ะ และที่สำคัญนะคะ อันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึง คนที่สนใจในการรับประทานโปรตีนจากพืช แทนโปรตีนจากสัตว์ในปัจจุบันนะมีเยอะขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือมีผลการวิจัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ระหว่างการรับประทานโปรตีนจากพืชกับโปรตีนจากสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงเนี่ยล่าสุดเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ American Heart Association หรือว่าสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็บอกว่านะคะเพียงแค่คนสหรัฐเนี่ยที่รับประทานเนื้อแดงค่อนข้างเยอะเนอะวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ serve serve หนึ่งก็ก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะประมาณสักเกือบเกือบร้อยกรัมหรือเกือบเกือบขีดเนี่ยเปลี่ยนแค่หนึ่งเซิร์ฟหรือหนึ่งร้อยกรัมต่อวันเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชลดโอกาสการเสียชีวิตจากโรคหัวใจประมาณนะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจเนี่ยถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นโปรตีนจากพืชก็เป็นโปรตีนที่ดีนะคะกลุ่มแรกค่ะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพหรือคนที่มีโรคประจำตัว กลุ่มที่สองค่ะ เอ๊ะ นักกล้ามนะคะ หรือคนที่ต้องการออกกำลังกายอยากที่มีกล้ามเนื้อกระชับ รวมถึงคนที่ต้องการลดสัดส่วนด้วยนะคะ โอ้ไม่พูดถึงลดน้ำหนักละกัน โอ้พูดว่ากระชับสัดส่วนและลดสัดส่วนค่ะ เพราะน้ำหนักบนตาชั่งมันเป็นแค่ตัวเลขนะคะ บางครั้งน้ำหนักเท่ากัน บางคนรูปร่างดีรูปร่างสวยเลย เพราะเขาลดน้ำหนักถูกวิธีค่ะ ลดด้วยการลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะอันนี้แหละเป็นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีและ MX Protein ช่วยได้ค่ะ เนื่องจาก MX Protein นะคะ จะช่วยให้คุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้มวลกล้ามเนื้อเนี่ยนะมีการสลายตัวที่ลดลงค่ะ เนื่องจากว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามวลกล้ามเนื้อเราเพิ่ม ก็จะทำให้การเผาผลาญเราเพิ่มด้วย ต้องบอกว่าทุกๆสิบปีของอายุเราที่เพิ่มขึ้นนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะลดลงประมาณ สิบ ปีเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะแล้วกระบวนการเผาผลาญของเราเนี่ยก็จะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเอ๊ะเรากินเท่าเดิมทำไมอายุมากขึ้นนะคะ เราอ้วนมากกว่าเดิมหรือลดน้ำหนักได้น้อยกว่าเลยกว่าเดิม เพราะว่า ทุกๆ สิบ ปี กระบวนการเผาผลาญลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ ปีมวลกล้ามเนื้อก็ลดลงอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยน้อยลง คนที่นะคะมีอายุมากขึ้นก็เลยจำเป็นต้องการโปรตีนด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่จำเป็นนะ ดังนั้นการที่ได้รับโปรตีนที่เพียงพอในปริมาณที่พอเหมาะจะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะคะทำให้กระชับสัดส่วนด้วย อันนี้ก็เหมาะกับคนที่อยากดูแลรูปร่างให้ดีนะคะ อยาก fit and firm แล้วกัน นะคะ ตรงนี้เป็นการกระชับสัดส่วนไม่ใช่ลดน้ำหนักซะทีเดียวอ่ะอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ กลุ่มวัยกำลังเจริญเติบโตนะคะ ก็คือกลุ่มวัยรุ่นแน่นอนเลย กลุ่มวัยรุ่นต้องการเสริมสร้างส่วนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อ รวมทั้งแน่นอนนะคะ โปรตีนกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานที่ดี ช่วยในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนต่างๆด้วยนะคะ ดังนั้นกลุ่มที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ กลุ่มที่เป็นวัยรุ่นก็แนะนำให้รับประทานโปรตีนเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้สรุปง่ายๆเป็นสามกลุ่มแล้วกัน ก็คือกลุ่มที่ต้องการดูแลสุขภาพ ต้องการกระชับสัดส่วนนะคะ หรือลดน้ำหนักนั่นเองนะ และอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ MX Protein เหมาะกับทั้งสามกลุ่มค่ะ